ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องกันจีอยากอ่าน วันนี้ขอเสนอเรื่องราวสุดปั่นของคุณชายตกเวททุกวิชากับติวเตอร์สุดเย็นชา จนใครๆก็คิดว่าเขาเป็นภูตน้ำแข็ง แล้วแบบนี้จะเกิดเลิฟเวทได้ยังไงกัน ติดตามได้ในติวเตอร์สุดเย็นชากับคุณชายจอมเฟล เลิฟเวทสุดป่วน เรื่องนี้ทั้งฮาทั้งเขินทั้งเวทมนต์คลิปนี้ห้ามกระพริบตา ตอนที่1แค่หายใจก็สิ้นเปลืองพลังงานแล้วครับ ที่กลางเมืองหลวง ณ มหาวิทยาลัยวิทยาศาสตร์แห่งหนึ่ง ที่เต็มไปด้วยคนเก่ง และการแข่งขันสุดโหด ท่ามกลางเสียงระเบิดในห้องทดลอง มีชายคนหนึ่งยืนอยู่ท่ามกลางกลุ่มควัน นิ่ง เงียบ และเยือกเย็น เสียยิ่งกว่าไนโตรเจนเหลว เสียงนักศึกษาตื่นตระหนกเร่งร้อน จีอุน ไฟไหม้แล้ว ดับมันเร็ว ให้ตายเถอะหมอนี่ เป็นหุ่นยนต์หรือเปล่าวะ ชายหนุ่มในเสื้อกาวคลุมสีขาว ถังดับเพลิง หยิบขึ้นมาด้วยมือเดียว ก่อนจะฉีกใส่กองไฟราวกับว่ามันเป็นเพียงเศษฝุ่นในชีวิตเขา เขาชื่อว่าคังจีอุน เด็กทุนสายวิทยาศาสตร์ ที่เรียนเก่งที่สุดของมหาวิทยาลัย และเย็นชาที่สุดในย่านนี้ หลังเลิกเรียน จีอุนทำงานพาร์ทไทม์ร้านกาแฟเป็นบาริสต้าที่ไม่เคยชงกาแฟผิดสูตร แต่ก็ไม่เคยยิ้มให้ลูกค้าเลยสักครั้ง จีอุน ช่วยล้างห้องน้ำให้เจ๊หน่อยนะ ลูกน้องลาอีกแล้ว จีอุนเย็นชา ครับ คืนนั้น จีอุนกลับห้อง ห้องดาดฟ้าเล็กๆ ที่แทบไม่มีที่วางรองเท้า มีเพียงเตียงพับ โต๊ะไม้ และพี่ชายขี้เกียจที่นั่งดูมือถืออย่างสบายใจ พี่ชาย จีอุน เอาเงินค่ากาแฟมาหน่อยสิ พี่ต้องจ่ายหนี้ด่วนน่ะ จีอุนตอบไปว่า พี่ไปเล่นพนันอีกแล้วใช่ไหมครับ พี่ชายก็นิดหน่อยนะ นายเก่งจะตาย เรื่องหาเงินง่ายจะตายน่ะ จีอุนวางเงินลงบนโต๊ะเงียบๆ ไม่พูดอะไรต่อรอง เขาเคยเป็นเด็กสดใสร่าเริง แต่วันนั้น วันที่คุณย่าจากไป เขาก็ไม่เคยกลับมายิ้มอีกเลย ด้านอีกฝั่งของเมืองคฤหาสน์ใหญ่ที่มีเวทมนต์อาศัยอยู่เต็มบ้าน ทายาทคนเล็กของตระกูลพักกำลังวิ่งเล่นผ้าขนหนู วิ่งหนีผ้าขนหนูที่บินได้อย่างเอาเป็นเอาตาย หยุดนะ ฉันอาบน้ำเสร็จแล้วนะ โอ๊ย ตบหน้าไม่หยุดเลย แม่บ้าน คุณหนู เวทมนต์ของคุณหนูมันเพี้ยนอีกแล้วหรอคะ ระวังนะคะ เดี๋ยวท่านพ่อจะดุอีก โดยอนยิ้มขำ ก็ไม่ใช่ความผิดผมนี่ ก็ผ้าขนหนูมันมีชีวิตเองอะ ในห้องประชุมไม้โอ๊ตของตระกูล บิดาของโดฮยอนหัวหน้าตระกูลพักกำลังหัวเสียสุดขีด ฉันจัดหาติวเตอร์คนใหม่ให้แก คนที่เอาอยู่ใน3 วัน ฉันจะจ่าย2 เท่า โดฮยอน งั้นขอหล่อๆนะครับ คืนนั้นจีอุนนั่งมองหน้าจอมือถือเครื่องเก่า และเห็นโพสต์รับสมัครพนักงานที่เปลี่ยนชีวิตเขาไปตลอดกาล รับสมัครติวเตอร์พิเศษ ผู้เรียน ลูกชายเศรษฐีที่ใช้เวทไม่ได้ คุณสมบัติ ทนแรงเวทป่วนได้ ใจเย็น สอนเข้าใจง่าย ค่าจ้าง 80,000 บาทต่อเดือน พร้อมที่พักและอาหารฟรี หมายเหตุ ของในบ้านอาจจะพูดได้บินได้หรือกัดได้ จีอุน เริ่มงานได้เมื่อไหร่ครับ และนั่น คือจุดจบของความป่วน ความเวทและความวุ่นวายระดับคฤหาสน์